ข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐานขอการปลดปล่อยพี่น้องจากอดีต หรือสิ่งที่ผูกมัดชีวิตเอาไว้ ขอพระเจ้าได้โปรดช่วยเราให้สามารถละทิ้งการกระทำ และวิธีคิดแบบเดิมๆ ที่กักขังชีวิตของเราไว้ในอดีต ทุกครั้งที่เราได้ยินเสียง หรือภาพในความทรงจำที่ไม่ดี ขอพระองค์ช่วยให้เราสามารถลุกขึ้น และปิดเสียงนั้นด้วยความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้า ว่าพระองค์ได้ทรงทำสิ่งใหม่ ให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้ว หากในอดีต พี่น้องท่านใดเคยถูกปฏิเสธ เคยถูกทำร้าย หรือทำให้เจ็บปวดขมขื่นใจ ขอพระเจ้านำการเยียวยารักษามาสู่หัวใจของพี่น้องทุกท่าน หากมีผู้หนึ่งผู้ใดที่จำเป็นต้องให้อภัย ขอพระเจ้าเทหัวใจแห่งการยกโทษให้กับพี่น้องของเราด้วย ขอพระองค์พันแผลใจให้กับพี่น้องทุกท่าน เสริมกำลังใหม่ที่เราจะเป็นไทจากอดีต และก้าวไปสู่ชัยชนะ และแผนการใหม่ๆที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน